มันจบแล้วครับนายภาคสองถอดรหัสเนวินอวยพรอนุทินเป็นนายกถึงเวลาตีจากบ้านจันทร์และทักษิณเจอหมากฝ่ายอนุรักษ์จากรายงานค่ะที่ดูเหมือนว่าพรรคร่วมรัฐบาลอย่างพรรคภูมิใจไทยมีการซ่อนดาบในรอยยิ้มแม้ว่าเรื่องแก้ไขรัฐธรรมนูญปมจริยธรรมไม่ว่าจะเป็นกรณีสายสวสีน้ำเงินโหวตสกัดหลักการสำคัญกฎหมายประชามติของรัฐบาลเพื่อไทยเป็นสองเรื่องค่ะที่วันนี้ก็ชัดเจนแดงแจ๋แล้วล่าสุดค่ะเมื่อวันที่สามตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนายชูศักดิ์ศิรินิลรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกล่าวถึงการนัดแกนนำพรรคร่วมรัฐบาลพูดคุยแก้ไขรัฐธรรมนูญว่าคงจะมีการนัดกันเร็วๆนี้คาดว่าน่าจะเป็นสัปดาห์หน้าตนก็จะสรุปรวบรวมปัญหาที่เกิดขึ้นในขณะนี้ตั้งแต่เรื่องของการทำประชามติซึ่งก็จะโยงกับรัฐธรรมนูญก็จะไปคุยพร้อมๆกันว่าจะเดินกันอย่างไรปรากฏว่ายังไม่ทันข้ามวันนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยก็มีการกล่าวถึงการนัดพูดคุยกับพรรคร่วมรัฐบาลเรื่องแก้ไขรัฐธรรมนูญว่ายังไม่มีการนัดหมายยังไม่มีกำหนดว่าจะนัดพูดคุยกันเมื่อใดเพราะเรามีเรื่องที่จะต้องเร่งแก้ไขให้ประชาชนซึ่งสำคัญกว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญถ้ายังจำกันได้ค่ะทีมข่าว เดอะคริติก ช่วงที่นายเศรษฐาทวีสินหลุดจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีขณะที่กำลังเฟ้นหาตัวผู้นำรัฐบาลคนใหม่ชื่อของนายอนุทินก็หลุดออกมาอย่างโดดเด่นว่าอาจจะก้าวเข้ามาเป็นนายกคนที่สามสิบเอ็ดจนกระทั่งสถานการณ์พลิกค่ะกลับมาเป็นนางสาวแพทองธารชินวัตรซึ่งพลันที่ชื่อของนายอนุทินถูกปล่อยออกมาก็ได้รับเสียงตอบรับที่ดีอย่างยิ่งวันนี้ค่ะ สี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่สนามบอลช้างอารีนาจังหวัดบุรีรัมย์นายเนวินชิดชอบประธานบริหารสโมสรฟุตบอลบุรีรัมย์ยูไนเต็ดมีการจัดงานทำบุญวันคล้ายวันเกิดอายุครบ หกสิบหก ปีโดยมีคนใกล้ชิดและก็คนดังค่ะหลากหลายวงการรวมถึงนักการเมืองมีการเดินทางมาร่วมแสดงความยินดีเป็นจำนวนมากอาทิแกนนำและสสพรรคภูมิใจไทยนายอนุทินซึ่งช่วงหนึ่งค่ะที่มีพิธีผูกข้อมือเรียกขวัญเพื่อขอพรจากครูประคำโดยหลังจากที่ครูประคำค่ะได้มีการผูกข้อมือให้กับนายเนวินเสร็จแล้วนายเนวินค่ะก็ได้มีการหันมาบอกกับครูประคำให้ผูกข้อมือให้กับนายอนุทินด้วยก่อนที่จะมีการกล่าวด้วยเสียงดังว่าผูกให้เป็นนายกผูกให้ยิ่งใหญ่ผูกให้แข็งแรงจากนั้นค่ะเมื่อผู้สื่อข่าวได้มีการสอบถามนายอนุทินว่านายเนวินได้มีการอวยพรให้เป็นนายกจะขานรับหรือไม่นายอนุทินค่ะก็มีการย้อนกลับทีเล่นทีจริงแล้วก็ล้อต่อว่า นายกเป็นตลอดอยู่แล้วไม่มีใครแย่ง นายกสมาคมเกียร์มัวแห่งประเทศไทย อย่างไรก็ตามค่ะปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นจากรัฐธรรมนูญทั้งในเรื่องของการแก้ไขประเด็นจริยธรรมและพรบประชามติที่มีพรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำต้องสะดุดและก็มีท่าทีว่าจะยืดยาวออกไปซึ่งว่ากันว่างานนี้สร้างความเจ็บปวดให้กับคนพรรคเพื่อไทยเป็นอย่างมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งนายใหญ่ที่มีเสียงหลุดลอดออกมาว่าถึงกับกระอักกันเลยทีเดียวสำหรับเรื่องราวที่เกิดขึ้นในอดีตที่เป็นที่รับรู้กันว่าระหว่างคนใหญ่บุรีรัมย์กับนายใหญ่เพื่อไทยที่ก็มีการสร้างความเจ็บช้ำน้ำใจมาหลายสิบปีนั่นก็คือบาดแผลทางการเมืองที่เคยมีการฝากเอาไว้ยังเจ็บไม่หายจนถึงปัจจุบันย้อนกลับไปค่ะเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด พรรคพลังประชาชนซึ่งก็เป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลโดยกลุ่มเพื่อนเนวินที่เคยสนับสนุนพรรคพลังประชาชนได้มีการรวบรวมสสอย่างน้อยที่สุด ยี่สิบสี่ คนพลิกขั้วไปสนับสนุนนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะผู้นำฝ่ายค้านในขณะนั้นขึ้นเป็นนายกขณะเดียวกันค่ะก็มีข่าวว่าคนแดนไกลซึ่งขณะนั้นยังอยู่ต่างแดนพยายามที่จะติดต่อเพื่อสอบถามปรากฏก็ได้รับคำตอบจากคนใหญ่บุรีรัมย์ว่ามันจบแล้วครับนายนี่ยังไม่นับนะคะสถานการณ์ชิงฐานเสียงที่พรรคภูมิใจไทยและเพื่อไทยมีเป้าหมายใหญ่เดียวกันก็คือที่ภาคอีสานที่นี่จึงเป็นฐานเสียงทับซ้อนที่สองฝ่ายต่างก็มีการแย่งชิงกันทุกครั้งเมื่อถึงฤดูการเลือกตั้งอย่างไรก็ตามค่ะภาพระหว่างนายใหญ่กับคนใหญ่บุรีรัมย์แม้ถึงวันนี้จะมีการร่วมหอลงโรงกันในพรรคร่วมรัฐบาลแต่มาถึงวันนี้ค่ะก็เริ่มที่จะได้เห็นปรากฏการณ์บางอย่างกันแล้วซึ่งหลายคนก็เชื่อว่ารัฐบาลอุ๊งอิ๊งจะอายุสั้นกว่ารัฐบาลของนายเศรษฐาเช่นนี้จึงอาจมองไปได้ว่าในอนาคตอันใกล้คงมีชื่ออนุทินได้ลุ้นตำแหน่งนายกรัฐมนตรีอีกครั้งซึ่งความเป็นไปได้ก็ย่อมขึ้นอยู่กับฝีมือครูใหญ่บุรีรัมย์ด้วยไม่มากก็น้อย